ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ขอให้เปิดเสียงนี้ไว้ด้วยใจศรัทธา เพราะนี่ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่มันคือคลื่นพลังบุญ ที่จะดึงดูดทรัพย์และโชคลาภเข้ามาตลอดทั้งคืน เพียงฟังแค่ 3 นาที บุญจะเริ่มทำงานแทนคุณทันที พลังแห่งศรัทธาจะเคลื่อนเข้าสู่ชีวิต ดึงดูดเงินทองให้เรียงรายเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัว คืนนี้ขอให้คุณวางใจ ปล่อยให้จักรวาลและแรงบุญจัดสรรสิ่งดีเข้ามา ในขณะที่คุณกำลังหลับอยู่นั้น เงินจะไหลเข้ามา โชคลาภจะเคลื่อนเข้ามา และชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจากภายในอย่างสงบและศักดิ์สิทธิ์ พรุ่งนี้เช้าคุณจะตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ พร้อมความโชคดีที่สัมผัสได้ พร้อมกระแสเงินที่เรียงรายเข้าหาคุณไม่หยุด กดไลค์เท่ากับเปิดทางบุญคืนนี้ กดแชร์เท่ากับส่งต่อพลังโชคให้คนที่คุณรัก กดติดตามบวกกระดิ่ง เท่ากับรับทรัพย์ทุกคืนไม่ขาด และพิมพ์สาธุใต้คลิป เพื่อเสริมแรงบุญและให้เงินทองเรียงรายเข้ามาไม่รู้จบ มหาลาโภ ภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภ ภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล ธนมัตถุวุฒิเมตุ ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า สิริเมตตาปสีทันตุเม ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา โชคะลาโภปวัตตันตุเม ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า มหาลาโภภวันตุเม ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้ เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับไหล Dhanamatthu vuḍḍhi me tu. ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆ ตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า Sirimettā pasīdantu me. ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา Chokalābho pavattatu me. ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า Mahālābho bhavantu me. ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้เชื่อมต่อกับพลังแห่งฟ้าและดิน ให้จิตของเธอสงบ นิ่ง และเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่ง ให้โชคลาภเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาหาอย่างอ่อนโยนตั้งแต่ยามหลับใหล Dhanamatthu vuḍḍhi me tu. ขอให้ทรัพย์สิน เงินทองและโอกาสเพิ่มพูนขึ้นเงียบๆ ตลอดคืน ให้บุญเก่าที่เธอเคยสร้างทำงานแทนความคิดและความเหนื่อยล้า ให้เงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นบุญซัดสู่ฝั่ง และให้รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ เต็มไปด้วยข่าวดีที่รออยู่ตรงหน้า Sirimettā pasīdantu me. ขอให้เทวดาผู้มีเมตตาลงมาปกปักคุ้มครองยามเธอหลับ ให้เมตตาจากทุกทิศทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ ให้ฝันของเธอเป็นฝันดี และใจของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา Chokalābho pavattatu me. ขอให้โชคลาภหมุนเวียนมาหา แม้ในยามที่เธอกำลังพักผ่อน ให้เงินทองเรียงรายเข้ามาเหมือนดาวที่ส่องแสงทั่วฟ้าในคืนนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้น ให้พบว่าฟ้าได้ตอบแทนศรัทธา ด้วยโชคดี เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ตรงหน้า Mahālābho bhavantu me. ในยามที่เธอกำลังจะหลับตา ขอให้เสียงแห่งบุญนี้เชื่อมต่อกับพลังแห่ง